ทำไมหลายคนถึงไว้ใจมิตซูบิชิเฮฟวี่ดิวตีน้องมิ้นตื่นมาเรียนออนไลน์แต่เช้าพร้อมเจ้ากังฟูในขณะที่พี่แม็กเพิ่งจะได้นอนหลับอย่างสบายพี่เมกำลังแพ็คต้นไม้ส่งลูกค้าน้องไม้ก็กำลังทําอาหารส่งในคอนโดน้องโมเมลุกขึ้นมาเต้นเคป,ป๊อปอย่างเมามันส่วนป้ามาลีมีปัญหานิดหน่อยแต่ช่างก็มาทัานเวลาพอดีแมครอบครัวตัวมอกกำลังติดซีรีส์ดูกันทั้งวันทั้งคืน ด้วยความเย็นเต็ม BTU คงทนเปิดได้ยาวนานระบบดักจับเชโรคและฝุ่นละอองที่มองไม่เห็นรับประกันนานแค่ลงทะเบียนออนไลน์นี่แหละที่ทำให้ Mitsubishi Heavy Duty เป็นที่ไว้ใจของทุกคนอ้าวแล้วโรเรเียนมาแล้วลูกไม่ว่าจะ work from home หรือจะออกไปใช้ชีวิตปกติข้างนอกยังไงเราก็พร้อมดูแลคุณเสมอนะ Mitsubishi ฮว a v ดิ u ตีเย็นทนดูแลกันไปนานๆ